สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีในการช่วยเหลือคนที่ มีอาหารติดคอนะครับ หรือว่ามีอะไรที่เข้าไปติดในทางเดินหายใจนะฮะ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ประการแรกเลยเดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องของเด็กทารกก่อนนะครับ เด็กตัวเล็กๆเนี่ยบางทีเขากินอะไรบ่อยๆ หรือว่าเล่นของเล่นแล้วมันเข้าไปติดคอเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือว่าเราพยายามเอาของที่มันสามารถติดคอได้ง่ายๆ เช่นของเล่นชิ้นเล็กๆเนี่ยเอาให้พ้นมือเด็กนะครับ ยาชนิดต่างๆนะครับ พวกป๊อปคอร์นขนมอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเศษเล็กๆนะครับ เราก็ต้องอย่าให้เขาทานนะฮะ หรือเวลาที่เขาทานอาหารเนี่ยก็แน่นอนว่าเราต้องพยายามแนะนำว่าอย่าให้เขาเล่นนะครับ เวลาที่เขาเล่นไปด้วยร้องไปด้วยแล้วเราคะยั้นคะยอให้เขากินนะบางครั้งเขาก็จะสำลักเข้าไปได้นะครับ ทีนี้ อาการเขาจะเป็นยังไงบ้างเวลาที่เขาสำลักนะครับประการแรกเวลาที่เราให้ให้เราป้อนข้าวเขากินหรือป้อนนมป้อนอะไรเนี่ยนะครับ เด็กบางคนจะมีอาการแหวะได้นะครับ แหวะเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับ แหวะแล้วเขาอาจจะมีอาการน้ำหูน้ำตาไหลนะครับ หน้าแดง แต่เขาก็ยังรับประทานอาหารต่อแล้วก็ทุกๆอย่างก็จะเป็นเหมือนปกตินะครับ แต่ถ้าเด็กเนี่ยเขามีอาหารติดอยู่ในอยู่ในหลอดอาหารเขาหรือว่าติดในทางเดินหายใจเนี่ยเขาจะทุรนทุรายหายใจไม่ออกแล้วบางครั้งเด็กจะไม่มีเสียงนะครับ เหมือนจะตัวเขียวไปอย่างเช่นหรือว่าเด็กเนี่ยเสียงจากร้องร้องอยู่แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องสังเกตให้ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเราสังเกตได้เนี่ยวิธีในการช่วยนะครับ อันนี้ผมจะมีผู้ช่วยสาธิตด้วยนะครับ ว่าถ้าเป็นในเด็กที่เราสามารถที่จะอุ้มเขาได้เนี่ยเราทำยังไงนะครับ ผมไม่มีเด็กของจริงนะครับ แต่ผมมีอันนี้ อ่า อันนี้ก็ถือเป็นเด็กชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เขายังถือว่าเป็น เด็กมาเล็กอยู่นะฮะ ถ้าเป็นเด็กเนี่ยที่อายุน้อยกว่าขวบหนึ่งนะครับ ที่เรายังสามารถพอจะอุ้มพาดขาได้เนี่ยให้เราทำแบบนี้นะครับ ในเด็กที่มีอาการแบบเหมือนเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ คือร้องไม่ได้ละรู้สึกทุรนทุรายหรือว่าบางเด็กบางคนรู้สึกเขียวไปนะครับ วิธีแรกในการที่เราทำก็คือเราเอาเขามาพาดที่ขาเรานะครับ โดยให้หัวเขาต่ำกว่าก้นเขานิดหนึ่งแบบนี้นะฮะ เราอาจจะยกขาข้างหนึ่งไว้นิดหนึ่งก็ได้นะฮะ แล้วให้เราดูที่สะบักของเขานะฮะ ที่สะบักเขาเนี่ยนะฮะ แล้วเราจะตบลงไปบริเวณนั้นโดยใช้ส้นมือนะฮะบริเวณนี้นะฮะ อันนี้หมาหนี <laughs> เอามานี่ก่อน อืม เดี๋ยวให้ขนม นี่เราต้องยกให้ก้นเขาสูงกว่า เพราะว่าเราต้องให้ไอของที่ติดคอเขาอยู่ออกมาข้างหน้านะครับ เจอบริเวณสะบักนะครับ พอเราเจอบริเวณสะบักเขาแล้วเนี่ยเราจะตีลงไปแบบนี้นะฮะ ตบลงไปด้านหน้านะฮะ ตบลงไป นะฮะ แต่ละครั้งที่เราตบเนี่ยให้เราพลิกดูที่หน้าเขาด้วยนะว่ามีอะไรออกมาจากปากเขาหรือยังนะ ถ้ามีเราก็ไม่ต้องตบเพิ่มแล้วนะครับ เราทำอย่างเงี้ยห้าครั้งนะครับโนซี่ นี่ตบอย่างนี้นะครับ ตบไปข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ตบลงข้างล่างนะครับ ตบไปข้างหน้าโดยให้หัวเขาอยู่ต่ำๆนะครับ ระหว่างสะบักสองข้างนะ ห้าครั้งเสร็จปุ๊บแล้วถ้ามันยังไม่ออกมาเนี่ย เราก็พลิกเขาหงายขึ้นมา นี่ พลิกเขาหงายขึ้นมาตรงนี้เนี่ยให้เราเอามือประคองหัวเขาไว้ด้วยนะครับประคองไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ใช่ไหมโรซี่ นะครับแล้วก็แน่นอนให้หัวเขาต่ำกว่าตัวก้นเขานะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำเราก็ต้องหาบริเวณกระดูกหน้าอกของเด็กนะครับกระดูกหน้าอกเนี่ยก็เป็นอะไรที่แข็งๆเราจับได้เราจะไม่กดตรงท้องนะครับกดตรงบริเวณกระดูกหน้าอกของเด็กนะฮะโดยใช้สันส้นมือตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปห้าครั้งเหมือนกัน นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเราดูด้วยว่าของที่อยู่ในปากเขาออกหรือยังถ้าออกมาเนี่ยให้เอาหยิบออกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเด็กเขายังร้องร้องได้อยู่เนี่ยเราก็เนี่ยตบตบให้เขาไอออกมาก็จะดีที่สุดนะครับเด็กก็จะไอทำอย่างเงี้ยห้าครั้งแล้วก็พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยจนกว่าของมันจะออกมานะครับแต่ถ้าไม่ออกมาแล้วเด็กเขานิ่งไปแล้วเนี่ยตอนนั้นเราต้องช่วยชีวิตเขาแล้วนะครับเราอาจจะต้องทำการ ซี พี อาร์ เด็กนะฮะ ซี พี อาร์ ในเด็กเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยให้เด็กเขานอนหงายไว้ในกรณีที่เด็กมันเด็กเขาหมดสติไปนะครับไอ้นี้ให้วางลงพื้นเลยนะครับวางลงพื้นแล้วก็เวลาที่เราช่วยเนี่ยในเด็กที่อายุต่ำกว่าขวบหนึ่งนะครับ เราคลำไปจนถึงบริเวณกระดูกนะครับ นี่กระดูกตรงเนี้ยตรงหน้าอกนะครับมันจะมีช่วงที่ต่อกับช่องท้องนะ ตรงต่อกับช่องท้องตรงนี้มันจะมีกระดูกอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ใช่ไหมโรซี่ หมาก็มีเหมือนกันนะครับเวลาช่วยชีวิตหมาก็ทำเหมือนเหมือนคนได้นะครับถ้าหมาเล็กแบบนี้นะฮะตรงนี้เป็นช่องท้องของเขานะครับแล้วก็ตรงช่องท้องกับช่องอกนี่มันจะมีกระดูกอันนึงนะครับให้เราเลยขึ้นมาเหนือกระดูกนั้นเล็กน้อยมันจะเป็นกระดูกของหน้าอกเด็กนะครับแล้วเราก็จะกดตรงนั้นด้วย นิ้วสองนิ้วเรานะครับเป็นดัชนีพิฆาตนะ โดย นี่เลยถ้าเราทำอะไรไม่เป็นเนี่ยเราเราช่วยเราช่วยเขาแบบนี้ก่อนนะฮะ เราเจอกระดูกหน้าอกตรงนั้นเรากดเข้าไปนะฮะ เนี่ยกดเหมือนปั๊มหัวใจพยายามให้ให้หน้าอกมันบุ๋มลงไปสักประมาณหนึ่งในสามถึงครึ่งหนึ่งของหน้าอกเด็กนะครับกดลงไปแรงๆได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับเรากดบนกระดูกกระดูกนะครับไม่ให้กดบนหน้าท้องเด็กนะฮะ อ่ากดลงไปสามสิบครั้งแล้วเราก็ช่วยหายใจเขาเป่าปากแต่ก่อนที่จะเป่าปากดูในปากเขาด้วยว่ามีอะไรหลุดออกมาหรือเปล่าถ้ามันหลุดออกมาแล้วเนี่ยเราก็หยิบมันออกนะครับแต่ถ้ามันไม่หลุดออกมาเราก็ช่วยเป่าปากเขาไปได้นะแต่ว่าตอนนี้ควรจะต้องรีบๆให้คนอื่นไปโทรแจ้งให้คนมาช่วยเหลือเพิ่มเติมแล้วนะครับ อ่าตรงนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับทำไปจนกว่าจะมีคนช่วยเหลือมาช่วยเราต่อนะครับหรือว่าถ้าเรายังไม่มีคนมาช่วยเหลือเราก็ทำการปั๊มอย่างนั้นไปเมื่อกี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเช่นโตกันหนึ่งขวบที่เขายืนได้แล้วสูงแล้วเนี่ยนะฮะให้เราอ้อมไปทางด้านหลังเขานะครับ เราก็จะทำเหมือนเมื่อกี้แหละทำท่าตบหลังเหมือนกันแล้วก็ตบด้านหน้าเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่ได้ให้เขาพลาดเพราะว่าเขาตัวใหญ่เราก็จะพลาดไม่ได้นะครับถ้าพลาดได้ก็พลาดนะถ้าพลาดไม่ได้เนี่ยก็ให้ให้เราไปยืนข้างหลังเขานะฮะอาจจะให้เขานั่งลงอยู่บนเก้าอี้หรือเราอยู่ข้างหลังก็ได้แล้วก็ให้เขาโน้มตัวไปข้างหน้านิดหนึ่งแล้วเราตบ ตบเนี่ยคือตบระหว่างสะบักสองข้างนะครับก็ตบลงไปใช้สันมือเนี่ย ตบแบบแรงแรงๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าตบให้เขาไอออกมาให้ได้นะฮะ อย่าพยายามเอามือไปล้วงเข้าไปในปากโดยที่เราไม่เห็นอะไรนะครับยกเว้นว่าของเนี่ยมันหลุดออกมาข้างหน้าเราหยิบออกมาได้แต่ถ้าเราเอามือไปล้วงโดยที่เราไม่เห็นเนี่ยบางครั้งเราจะดันของที่มันติดคอให้เข้าไปลึกขึ้นนะเราไม่ควรทำนะส่วนด้านหน้าเหมือนกรณีของเด็กเมื่อกี้นะครับหากระดูกหน้าอกนะฮะ กระดูกหน้าอกที่มันต่อกับช่องท้องตรงนี้เป็นช่องท้องนะครับสูงขึ้นมาเป็นกระดูกมันจะแข็งๆเอาสันมือตรงนี้ครับวางทาบนะครับแล้วก็กดไปห้าครั้งนะครับโดยให้เขาโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงแล้วกดเนี่ยกดแรงๆนะครับเพราะว่าเราต้องการดันให้ ในข้างในเนี่ยมันบีบเอาพวกเศษอะไรที่มันติดอยู่ออกมาให้ได้นะครับนั่นกรณีของเด็กที่โตขึ้นแล้วก็อาจจะยืนแล้วเราอุ้มไม่ไหวหรือว่าจะพาดบ่าพาดขาเออพาดขาไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นในผู้ใหญ่ล่ะ ผู้ใหญ่ที่โตหรือว่าเด็กที่อายุเกินแปดขวบที่เขาตัวสูงๆแล้วเนี่ยนะครับบางครั้งเราอาจจะต้องช่วยโดยวิธีหนึ่งก็คือเราจะไม่ทำการกดแบบเมื่อกี้แล้วแต่เราจะไปกดอีกบริเวณหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะไม่กดบนกระดูกหน้าอกเด็กแล้วนะครับ ถ้าเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้เขากินอะไรเข้าไปติดคอเนี่ยเขาจะพูดไม่ได้บางทีเราไปถามเขาสำลักอยู่หรือเปล่าเขาจะเขาจะไม่ตอบไม่อะไรแล้วเขาจะดูทุรนทุรายหรือบางทีมือเขาจะมือกำไว้ตรงนี้พูดไม่ออกเสียงไม่เสียงไม่มีนะครับอย่างเงี้ย จะไม่มีเสียงออกมานะครับแบบนี้คือเราถือไว้ก่อนว่าเขาสำลักเราไม่ต้องสนใจอะไรแล้วนะครับเราต้องช่วยเขานี่วิธีการช่วยก็คือ เราเข้าไปข้างหลังเขานะครับหากระดูกอกเหมือนกันนะฮะแล้วตรงช่องท้องแต่ตรงเนี้ยเราจะไม่กดบนกระดูกหน้าอกเราจะกดบนช่องท้องนะครับให้เราทำมือแบบนี้นะครับโดยเอานิ้วโป้งเข้าหาตัวเราเองกับตัวเขานะครับ บริเวณนี้นะฮะเอามือมือหนึ่งประคองนะครับอย่างนี้แล้วเราดันขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับไม่ได้เข้าไปหาเขาตรงๆนะครับเราจะดันขึ้นเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับตรงบริเวณช่องท้องด้านบนที่ติดกับกระดูกหน้าอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยนะครับเราทำช้าๆนะครับเดี๋ยวเราเอา โรซี่มาให้ดูอีกรอบหนึ่ง โรซี่มานี่ก่อน นี่สมมุติว่าเขาเป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วกันนะ ผู้ใหญ่เนี่ยเราก็หากระดูกหน้าอกนะฮะแล้วก็ต่อกับช่องท้องนะครับอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกเอามือข้างหนึ่งจะซ้ายจะขวาก็ได้ไว้ตรงใต้ใต้กระดูกนะฮะเป้าหมายของเราคือกดให้ตรงนี้มันไปโดนกระบังลมแล้วก็ทำให้ของที่ติดอยู่ในคอมันโดนโดนเราบีบออกมานะฮะ นี่เอามือไว้ตรงนี้นะครับเอาอีกมือหนึ่งกุมนะกุมด้านนี้แล้วก็ดันหนึ่งสองนี่ผมไม่กล้าดันแรงเดี๋ยวหมามันร้องนะ สองสามสี่ห้าอ่าอย่างเงี้ยนะฮะคือเราอ้อมไปอยู่ข้างหลังเขานะครับให้เขายืนก็ได้นะครับพยายามให้เขายืนอย่างเงี้ยนะฮะ โรซี่ยืนถ้าเราตัวสูงกว่าเขาเราก็เราก็คุกเข่าลงไปได้นะครับ แล้วก็ นี่เลยมืออย่าลืมนะครับกำกำไว้แบบนี้นะฮะเอาด้านนิ้วโป้งเนี่ยเข้าหาตัวเองนะครับด้านนิ้วโป้งเข้าหาตัวเอง แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือช่วงช่องท้องต่อกับกระดูกหน้าอกนะครับกระดูกหน้าอกตรงนี้ช่องท้องอยู่ตรงนี้นะครับ จับแบบนี้นะฮะถ้าดูด้านข้าง เราจะทำ ทำการดันเข้ามาหาตัวโดยดันขึ้น ขึ้นเฉียงเฉียงแบบนี้นะครับขึ้นเฉียงเฉียงจะไม่ใช่ดันเข้าหาตัวนั่นนี้นะครับจะดันขึ้นเฉียงเฉียงนะฮะ แบบนี้นะฮะ อ่า นี่เลยแทนที่เราจะดันแบบนี้นะครับไม่ได้นะครับต้องดันขึ้น ขึ้นอย่างครับขึ้นแบบนี้นะฮะมันจะทำให้ของที่ติดอยู่ในคอเนี่ยมันไอออกมาได้นะครับแล้วก็หลังจากที่มันไอออกมาได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอดูสักพักว่าเขามีปัญหาอะไรต่อหรือเปล่านะครับ บางครั้งที่ของที่ติดคอมันก็อาจจะเยอะได้ดังนั้นคนที่ อายุเยอะๆเนี่ยก็ต้องระวังเวลาที่ทานอะไรแล้วรีบทานรีบเคี้ยวนะครับนี่ถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราสอนลูกๆหลานๆหลายๆคนว่าเวลาที่เราทานอาหารเนี่ยอย่าพูดอย่าวิ่งเล่นนะครับเพราะมันจะมีโอกาสที่สำลักเข้าไปอยู่ในหลอดลมได้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันลงไปในหลอดลมเนี่ยบางครั้งเนี่ย ไอยังไงก็ไม่ออกแต่คนไข้ยังรู้สึกตัวดีอยู่แล้วก็เราช่วยไปแล้วมันยังไม่หายนะครับมันเหมือนเข้าไปติดอยู่ในหลอดลมแล้วก็ เราอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆนะครับเหมือนเสียงคล้ายๆนกหวีดอย่างเงี้ยเพราะว่าลมมันผ่านไอตัวสิ่งแปลกปลอมตรงนั้นนะครับแบบนั้นต้องเอาส่งโรงพยาบาลนะ เพราะว่าหมอจะต้องใช้กล้องเข้าไปแล้วก็ไปคีบออกมานะครับผมก็เคยทำเหมือนกันเวลาที่คนมาโรงพยาบาลแล้วมีเหรียญติดอยู่หรือว่ามีกระดูกไก่ติดอยู่ในในหลอดลมแล้วไอยังไงก็ไม่ออกนะครับแล้วก็ไอเยอะนะฮะแต่ยังพอหายใจได้อยู่พวกนั้นเนี่ยถ้ากรณีหายใจได้อยู่เนี่ยพามาโรงพยาบาลเราต้องส่องกล้องเข้าไปเอามันออกมานะครับแต่ถ้าคนไข้ไม่หายใจแล้วเนี่ยหัวใจหยุดเต้นก็ต้องช่วยปั๊มหัวใจอย่างที่เมื่อกี้สอนนะครับ คือจริงๆการปั๊มหัวใจเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ ทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับให้ทำไว้ก่อนอย่างน้อยมีโอกาสรอดดีกว่าไม่ทำนะครับถ้าเกิดคนไข้เนี่ยคือเขาไม่รู้สึกตัวไปแล้วนะครับประการแรกก็คือถ้าคนไข้ติดคอแล้วไม่รู้สึกตัวไปแล้วเนี่ยเอานอนลงกับพื้นนอนหงายนะครับนอนหงายแล้วก็อันนี้เราคงใช้หมาไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาคงจะว่าเรานะฮะเนี่ยให้เขานอนหงายงั้นอันนี้ถือซะว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วกันอันนี้มันตัวเล็กมาหน่อยนะครับ วิธีก็คือหากระดูกอกเมื่อกี้นี้นะครับแล้วเราจะกดตรงกระดูกหน้าอกตรงนั้นนะฮะโดยให้เราทำข้อศอกตึงข้อศอกตึงไว้ตลอดนะครับอย่าไปงอข้อศอกมันจะเปลืองแรงเรานะฮะคือเราให้เขาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะเราคุกเข่าด้านข้างของเขานะฮะหากระดูกหน้าอกเอามือทาบไปบนกระดูกหน้าอกนะครับ ด้านล่างแล้วก็ข้อศอกตึงๆนะครับแบบนี้ นะแล้วเรากดลงไปโดยใช้โดยใช้สะโพกเราด้านข้างนะครับกดลงไปอย่างเงี้ย นะฮะ กดลงไปแบบนี้นะฮะ อย่าไปเอามือปั๊มอย่างเงี้ยเหมือนในหนังนะถ้าผมเห็นผมเห็นในในหนังเนี่ยเขาก็จะกดเล่นๆอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับท่านทิ้งลงไปทั้งตัวได้เลยนะทิ้งลงไปทั้งตัวเลยนะครับกดลงไปลึกๆได้เลยนะครับส่วนใหญ่เวลาเราลงลึกแล้วเนี่ยหน้าอกเขาจะบุ๋มประมาณสักหนึ่งในสามของหน้าอกทั้งหมดนะครับกดอย่างเงี้ย นะฮะ เราจะทำทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีนะครับ โดยเราจะทำ สามสิบ ครั้งติดกัน แล้วก็ช่วยหายใจทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกใจที่จะช่วยเขาหายใจโดยปากต่อปากเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ถือว่ามีมีปัญหานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเจอคนข้างนอกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นโควิดหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีคนกล้าทำแน่นอนนะฮะ ยกเว้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่กล้าทำอันนั้นผมไม่ถือว่ามันผิดปกติอะไรนะครับ ถ้าท่านจะปั๊มหัวใจอย่างเดียวโดยไม่ช่วยหายใจก็ไม่มีปัญหานะฮะ ปั๊มไปก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านมีเครื่องที่สามารถที่จะบีบเอาลมเข้าไปในคนไข้ได้เนี่ยให้ใช้ตัวนั้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคติดต่อมันก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัณโรค เป็นโควิด เป็นหวัด เป็นเชื้ออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าท่านไม่ช่วยแบบนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราปั๊มทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีได้นะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับ นับ อ่ะข้อศอกตึงนะครับ เราใช้แรงจากตรงสะโพกเราในการกดนะฮะ นับอย่างเงี้ยหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ ตรงนี้ก็ช่วยเป่าปาก แต่ถ้า เราไม่สะดวกใจจะเป่าปาก เราก็ปั๊มมันต่อไปเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยถ้าถึงแถวๆนี้แล้วเนี่ยใครอยู่ใกล้ๆเนี่ยเรียกเขาให้โทรโทรหาคนมาช่วยเรานะครับ เพราะว่าเราทำคนเดียวทำสักพักมันจะไม่ไหวนะครับ โดยทั่วๆไปถ้ามีคนช่วยแล้วเราเป่าปากได้เนี่ยเราจะทำทั้งหมดปั๊ม สามสิบ ครั้ง ช่วยหายใจทั้งหมด สอง ครั้งนะครับทำสลับอย่างเงี้ยห้ารอบพอห้ารอบเสร็จปุ๊บเราลองคลำชีพจรของเขาแล้วก็ที่สำคัญคือเราพยายามดูในปากเขาด้วยว่ามีอะไรหลุดที่หลุดออกมาหรือเปล่าถ้าหลุดออกมารีบเอาออกเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันหลุดออกมาแล้วเขายังไม่หายใจเนี่ยก็ต้องช่วยหายใจอย่างแบบนี้ต่อไปก่อนนะครับทุกๆครั้งก่อนที่เราจะบีบเอาลมเข้าไปในปากเขาเราเปิดดูนิดนึงว่ามีอะไรอยู่ตรงนั้นไหมนะฮะเสมอนะครับจะแตกต่างจากการช่วยชีวิตคนทั่วๆไปซึ่งเราไม่ต้องดูของในปากก็ได้นะครับแต่แบบนี้ต้องดูเพราะว่าเราสำลักอะไรเข้าไปก่อนเราต้องเอามันออกมาก่อนนะครับ อ่า นอกนั้นก็คือทุกๆห้าทุกๆห้าครั้งที่เราทำเนี่ยสามสิบ ปั๊มสามสิบครั้งอ่าช่วยหายใจสองครั้งเราก็ต้องประเมินว่าเขามีชีพจรอะไรกลับมาหรือยังนะครับถ้าเป็นในผู้ใหญ่เนี่ยนี่ตรงคอเนี่ยนะครับตรงคอถามว่าเจอไงอ่าประมาณตรงกลางก็คือลูกกระเดือกเนี่ยมาด้านข้างนะครับแล้วยกขึ้นไปให้หมดให้ให้ชนกับกระดูกกรามเรานะมันจะอยู่ร่องประมาณตรงคอตรงนี้เราจะกดเข้าไปปุ๊บเราจะคลำได้ชีพจรถ้าเราคลำไม่ได้ประมาณสิบวินาทีเราต้องทำการช่วยหายใจต่อช่วยปั๊มต่อแล้วนะครับอ่าอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะส่วนนอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยเด็กสักประมาณ เจ็ดแปด ขวบพวกนี้เราคลำตรงตรงแขนตรงนี้ได้นะครับตรงแขนตรงรักแร้เนี่ยอาจจะพอคลำได้บ้างถ้าเราคลำในคอเด็กไม่เจอเราคลำตรงแขนพวกนี้ในเด็กเล็กๆเนี่ยเราคลำได้นะแต่ถ้าเป็นคนที่เราสามารถคลำตรงคอได้ก็คลำตรงคอนะดีที่สุดนะครับ โอเค วันนี้ผมคร่าวๆเท่านี้นะครับ จริงๆรายละเอียดในแง่ของการช่วยเหลือชีวิตเนี่ยมันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือคร่าวๆ ถ้าใครทำไม่เป็นให้ทำตามแบบนี้ไปก่อนมันถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ จะมีความแตกต่างกันในแง่ของการที่เรามีคนช่วยเหลือ ถ้าเรามีสองคนกับมีคนเดียวก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามถ้าเราอยู่ตรงนั้นคนเดียวเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องทำให้เป็น ทำได้ไม่ได้ทำถูกไม่ถูกทำไปก่อนนะครับ วิธีก็คือกดบริเวณที่เป็นกระดูกหน้าอกนะครับ อย่าไปกดตรงท้องนะครับ เราคลำๆแล้วเจอเออตรงนี้แข็งๆกดมาตรงนี้แหละครับนะอย่าไปกดตรงท้องเพราะว่ามันจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เราต้องการกดบนหัวใจนะครับ เพื่อให้หัวใจมันโดนบีบบีบบีบแล้วจะได้เอาเลือดไปเลี้ยงสมองได้นะครับ นี่คือวิธีในการทำที่ถูกต้องนะฮะ นอกเหนือจากนี้การช่วยเหลือการหายใจก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปฝึกสอนฝึกซ้อมนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อน เราก็ต้องไปลองหัดนะครับ อันนี้มันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ เวลาที่เรามีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักหรือไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยที่เกิดแบบนี้ขึ้นมาเร่งด่วนเราจะต้องช่วยได้นะครับทำเป็นไม่เป็นทำไปก่อนนะครับทำถูกไม่ถูกทำไปก่อนมันมีโอกาสรอด แต่ถ้าท่านไม่ทำเนี่ยโอกาสรอดไม่มีแน่ๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือถ้าท่านสามารถทำได้ถูกต้องโอกาสรอดเนี่ยมีสูงเลยทีเดียวนะครับ สูงกว่าที่เราจะรอคนมาช่วยนะฮะโอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ